สิ่งที่ควรจะเสริมมงคลในห้องนอนก็จะเป็น ธาตุทองนะครับหรือว่าธาตุโลหะ เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะครับชัดเจนแข็งแรงและมีเหตุผลยึดถือหลักการฉลาดแล้วก็ชอบบงการ คนธาตุทองหยางเป็นคนที่กล้าหาญนะครับ แล้วก็เสียสละ มีความยุติธรรมจบใครไม่เป็นยอมหักไม่ยอมงอ ส่วนคนธาตุทองหยินนั้นก็จะเป็นคนที่มีศีลธรรม เกลียดความชั่วร้าย เป็นคนใจบุญ เข้มแข็งแล้วก็เดินทางสายกลางจิตใจนั้นอ่อนโยน สัญลักษณ์ประจำธาตุนี่ก็จะเป็นทองคำเครื่องเงินเครื่องทองเหลืองนะครับหรือว่าวัตถุโลหะต่างๆ ส่วนรูปทรงนั้นก็จะเป็นรูปทรงกลม วัตถุที่มีรูปทรงกลมนั้น จะเป็นวัตถุที่ถูกโฉลก สีทอง สีเหลือง สีขาว สีเทานะเป็นสีประจำธาตุ สิ่งที่ควรจะเสริมมงคลในห้องนอนก็จะเป็นระฆังเงินนะครับหรือว่าลูกแก้วกรอบรูปสีทอง เครื่องนอนสีขาว นี่คือจะมาช่วยเสริมอำนาจหรือว่าปรับสมดุลในห้องนอนเราได้ ส่วนงานที่เหมาะสมนั้นเนื่องจากว่าเป็นคนที่ชอบควบคุมสั่งการนะครับ จึงเหมาะกับงานที่ต้องทำคนเดียวเป็นผู้ควบคุมสั่งการได้ ก็คืออาจจะเป็นทนายความเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการ งานที่มีภารกิจที่เสี่ยงภัย เป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน การลงทุนในตลาดหุ้น